ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตอบคำถามกับดวงดาวนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสองเป็นดวงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ออกอากาศตรงกับวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการของเราก็จะดูดวงและตอบคำถามให้กับแฟนรายการโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ หากการตอบคำถามในรายการของเรามีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แต่ถ้ารายการของเราเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ทีมงานขอถวายเป็นบูชาแด่ครูบาอาจารย์ค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากถามคำถามกับทีมงานตาณฑวะนะคะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ กติกาของเราไม่ยากเลย เรารับเพียงคำถามเดียวนะคะ แล้วก็จะตอบให้ในคลิปถัดไป โดยไม่มีการเก็บคิวไว้ให้ ถ้าถามไม่ทันคนแรก ก็ให้ไปถามในรอบหน้าได้เลยค่ะ ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิก ก็จะได้รับคิวจองเป็นสิทธิพิเศษนะคะ ในการส่งคำถามอย่าลืมส่งข้อมูลที่จำเป็นในการผูกดวงมาด้วยนะคะ ก็คือชื่อไม่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลจริงนะคะ ใช้ชื่อเล่นมาก็ได้ วันเดือนปีเวลาและสถานที่เกิดนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญ บอกเพศและอาชีพมาด้วยนะคะ ถ้าเกษียณแล้วช่วยแจ้งอาชีพก่อนเกษียณมาด้วยก็จะดีค่ะ นอกจากนี้ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube นะคะ และอาจจะนำไปแชร์บน Facebook ด้วยนะคะ ทีมงานต้องขอสงวนสิทธิ์ เราจะไม่ดูดวงเดิมซ้ำๆใน สิบสอง คลิปหรือประมาณ สาม เดือน และทีมงานจะเป็นผู้พิจารณานะคะ เลือกตอบคำถามที่เห็นว่ามีความเหมาะสมเท่านั้นค่ะ การดูดวงและตอบคำถามในวันนี้นะคะ เรามาดูกันเจ้าของดวงชื่อคุณใบชานะคะ คุณใบชาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าสามสาม เวลา สี่ทุ่มสามสิบห้า นาทีที่จังหวัดน่านค่ะ เมื่อเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันอังคารขึ้นห้าค่ำเดือนสิบสองปีมะเมียนะคะ ปัจจุบันก็อายุ สามสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน หรือย่าง สามสิบสอง ปี เพศหญิงนะคะ มีอาชีพค้าขาย อสังหาและสนามกีฬาค่ะ ทีมงานก็ผูกดวงวางลัคนานะคะ คุณใบชามีลัคนาอยู่ราศีกรกฎที่ หนึ่ง องศา สามสิบ ลิบดา อยู่ชิดขอบระหว่างกรกฎกับมิถุนนะคะทำให้เป็นคนธาตุน้ำกึ่งธาตุลมนะคะจึงสามารถปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เป็นคนมีความผันผวนคือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจได้ง่ายปรับตัวตามสถานการณ์แล้วก็พลิกสถานการณ์ได้ด้วยเวลาทำสิ่งใดนะคะทำแล้วคิดไปต้องคิดกลับคิดเผื่อว่ามีสองด้านอยู่เสมอแล้วก็เป็นคนที่ติดตาม follow up นะคะเวลาทำสิ่งใดไม่ปล่อยผ่านไปง่ายๆต้องติดตามไปจนสุดทางว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จทำนองนี้ค่ะต่อมานะคะเราดูดาวในเรือนชะตาดวงแรกนะคะเป็นดาวที่ภพตนุอยู่ใกล้กับลัคนามากที่สุดเป็นดาวตัวแทนของเจ้าชะตานะคะเป็นดาวพฤหัสนะคะพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดนะคะอันนี้แรงเลยเดินปกติตำราว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสทำให้เจ้าชะตาเป็นคนเจ้าปัญญานะคะเก่งเรื่องวิชาการการเรียนการสอนชอบศึกษาหาความรู้นะคะเรียนหนังสือเก่งแตกฉานกว่าผู้อื่นเป็นคนชอบอนุรักษ์นิยมนะคะมีระเบียบแบบแผนดีทำอะไรต้องรู้ลำดับขั้นตอนเป็นคนมีเหตุมีผลถือความถูกต้องและยุติธรรมด้วยค่ะดาวต่อมานะคะกระดุมพระสหัชชะไม่มีดาวนะคะภพต่อมาเป็นภพพันธุมีดาวอยู่สามดวงคืออาทิตย์พุธศุกร์ท่านที่สนใจองศาดาวก็ดูได้จากรูปนะคะทีมงานหาเอาไว้ให้แล้วดาวอาทิตย์นะคะเรามาดูได้ทำเนียบนิดตกภพพันธุทำให้เจ้าชะตาเป็นคนอดทนอดกลั้นนะคะมีความทะเยอทะยานมีมารยาทเข้ากับคนอื่นได้ดีค่ะมักให้บริการผู้อื่นแต่ถ้าทำงานแบบเลื่อนขั้นชั้นยศนี่อาทิตย์ตกพันธุถือว่าเป็นคนเจริญช้ากว่าผู้อื่นนะคะหรือถ้าทำงานประจำเนี่ยก็ได้เลื่อนขั้นช้ากว่าเขาโดนคนแซงไปนั่นเองค่ะต่อมาเราดูดาวพุธนะคะพุธไม่มีทำเนียบตกพันธุทำให้เป็นคนค้าขายไม่ค่อยเก่งเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดชอบคุยค่ะและต่อมาดาวศุกร์นะคะได้ทำเนียบเกษตรตกพันธุนะคะทำให้เป็นคนไม่ค่อยพิถีพิถันเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ค่อยใช้เครื่องประดับประดาหน้าตาก็ไม่ค่อยยิ้มนะคะไม่ค่อยแสดงอัธยาศัยไมตรีสักเท่าไหร่พออ่านดาวรวมกันนะคะหนึ่งสี่หกตกพันธุก็หมายความว่ามีญาติญาติหรือคนทางบ้านของเราเนี่ยเป็นคนของประชาชนนะคะคนทางบ้านของเรามีญาติเยอะเลยเต็มไปหมดแล้วก็เป็นที่รักของคนส่วนใหญ่เกี่ยวข้องอยู่กับคนจำนวนมากๆหรือสิ่งที่ต้องทำกับคนหมู่มากเหล่านั้นค่ะต่อมาเป็นดาวที่ภพอริก็มีดาวอยู่สามดวงนะคะคือจันทร์เสาร์และมฤตยูนะคะเดินปกติทั้งสามดวงพระจันทร์ตกอริหมายความว่าผิวพรรณนี่ไม่ค่อยผุดผ่องนะคะเป็นคนผิวแห้งแล้วก็เป็นคนที่อ้วนง่ายค่ะต่อมาเสาร์ตกอริเนี่ยหมายความว่าพื้นเพชีวิตเดิมเป็นคนสบายค่ะไม่ลำบากทำสิ่งใดก็สำเร็จได้โดยง่ายนะคะและเวลาจะทำอะไรก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือด้วยมฤตยูตกอริทายดีค่ะหมายความว่าเป็นคนที่ไม่มีโรคภัยไม่มีความอาเพศค่ะพอรวมกันสามดวงสองเจ็ดศูนย์ตกอริเจ้าชะตาจึงไม่ถูกบังคับไม่มีเรื่องคับข้องใจ มีอิสระในชีวิตนะคะ อยู่เฉยๆได้ไม่นานนะคะ ต้องทำอะไรบางอย่างอยู่เสมอ ภพต่อมาเป็นภพปัตตนินะคะ มีราหูเล็งนะคะ ราหูแรงด้วยได้ทำเนียบมหาจักร ตำราว่ามัวเมาทายราหู ราหูตกภพคู่ครองเนี่ย หมายความว่าเป็นคนที่ลุ่มหลงในเรื่องคนรักคู่ครองนะคะ เชื่อในคนสนิท ถ้ารู้ใจกันแล้วแล้วก็เชื่อเขาทุกอย่างเลย หรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามีคู่ครองเนี่ยมาหลงไหลมาเชื่อฟังมาเชื่อตามเราทุกอย่าง คนที่เราสนิทรู้ใจจะหลงไหลในตัวเรานะคะ อันนี้เป็นไปได้ทั้งสองทางค่ะ ต่อมาเป็นภพสุภะนะคะ มีดาวเกต ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนใจดีค่ะ ใจบุญใจกุศลชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ใจอ่อนขี้สงสารนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เคร่งในหลักธรรมและศาสนาค่ะภพต่อมานะคะ เป็นภพลาภะมีดาวอังคาร แต่อังคารเดินพักนะคะ ได้ทำเนียบประและราชาโชค ส่งผลให้เจ้าชะตามักได้ลาภผลเป็นการกินกันเที่ยวสนุกสนานค่ะ การดูดาวกับเรือนชะตาก็ครบทั้งสิบดวงตามที่กล่าวมานี้นะคะ ในตอนนี้เราก็จะมาดูพื้นดวงด้วยพระเคราะห์องค์เกณฑ์นะคะ ดวงนี้เนี่ยเป็นราศีกรกฎ เรียกว่าเป็นราศีอัมพุ อัมพุแปลว่าน้ำ ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีรูปเป็นปู ก็คือเป็นราศีสัตว์น้ำนั่นเอง และคุณใบชามีดาวในราศีที่สี่คือภพพันธุนะคะ จึงเรียกว่าได้พระเคราะห์องค์เกณฑ์ตามตำราจากถีปณีเลยนะคะพระเคราะห์องค์เกณฑ์นั้นกล่าวไว้ว่านาระเอกะจตุอัมพุกิตะสัตตะปัสสวทศค่ะ จึงเข้าเกณฑ์จตุอัมพุส่งผลดีดังนี้ ดูดาวอาทิตย์นะคะ อาทิตย์เป็นเกณฑ์นะคะ ตำราว่าสุจะกินทางชัยยะสิทธังก็หมายความว่าเจ้าชะตามีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรูทั้งปวงนะคะ ต่อมาดูดาวพุธนะคะ ตำรากล่าวว่าพุทธกินทางกุดุมพิกัง พระพุธเป็นเกณฑ์ผู้นั้นจะเป็นกุดุมพี มีทรัพย์อุปโภคบริโภคมากก็คือรวยนั่นเองค่ะต่อมาดาวศุกร์นะคะ สุกระกินทางมหัทโน พระศุกร์เป็นเกณฑ์นะคะ ผู้นั้นจะเป็นเศรษฐีมีโภคสมบัติและมีบริวารมาก อันนี้ก็คือดีนะคะ มีเงินมีทอง มีค่ารับใช้ มีคนรอบล้อมเป็นบริวารจำนวนมาก ดังนั้นก็ต้องถ่ายว่าดวงนี้มีบุญวาสนาหาได้ยากนะคะ เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะแต่ทีนี้มีดาวอยู่ในช่องเบียนก็คือมีสองเจ็ดศูนย์ตกอรินะคะ ก็ต้องถอยคำทำนายลงมาว่าความสูงส่งและความสำเร็จนั้นจะเสมอสูงสุดเท่าครอบครัวหรือพงพันธุ์นะคะ หรือจะมีการเสื่อมลงในภายหลังค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูพื้นดวงด้วยดาวที่โยกกันเป็นก๊กเหล่านะคะ เราก็จะเห็นว่ามีดาวโยกถึงกันและถึงลัคนาก็คือดาวพฤหัสมหาอุดที่ภพตนุนะคะเล็งไปที่ราหูมหาจักรที่ภพปัตตนิ แล้วก็มีดาวเกตที่ภพสุภะนะคะ โยกมาที่ราหูและพฤหัสก็ตรีโกณไปถึงด้วยนะคะ ตามที่ลูกศรโยงไว้สีแดงตามรูปค่ะ ทำให้ดวงนี้นะคะ มีดาวก๊กวิญญาณหรือชุมนุมเทวดานะคะ ที่ตนุปัตตนิสุภะ ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนมีความศรัทธา มีความเชื่อในเรื่องที่มองไม่เห็นนะคะ เช่นเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรม เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังที่มองไม่เห็นต่างๆค่ะเจ้าชะตาเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษในบางครั้งนะคะ บางทีก็จะเห็นหรือจะได้ยินหรือสัมผัสถึงสิ่งที่คนทั่วไปทำไม่ได้นะคะ ใครมาดีมาร้ายนี่คุณใบชารู้ได้ รู้สึกได้ สัมผัสได้ด้วยสัมผัสพิเศษของตัวเองค่ะ ดังชุมนุมเทวดาเหล่านี้นะคะ ส่งผลให้คุณใบชาประสบความสำเร็จเสมอ ถ้าตั้งใจทำเพื่อเสียสละตั้งใจทำเพื่อผู้อื่น หรือทำไปด้วยการอุทิศตนนะคะ เพราะว่ามีพลังที่มองไม่เห็นคอยหนุนและส่งเสริมให้พรคุณใบชาอยู่นั่นเองค่ะ ดวงนี้นะคะมีดาวคู่ดีๆอยู่หลายคู่เราก็มาดูกันนะคะ คู่แรกก็ทีมงานใส่เบอร์หนึ่งไว้ให้นะคะ เป็นอังคารราชาโชคภพลาภะนะคะ โยกหลังดาวพฤหัสมหาอุดที่ภพตนุนะคะ ก็คือได้สามห้าตนุลาภะทำให้เจ้าชะตามักมีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันกับผู้ใหญ่เป็นคนกล้าพูดกล้าขอนะคะ เวลาขอสิ่งใดจากผู้ใหญ่ก็มักจะได้ผลตามประสงค์ค่ะ ต่อมาดูคู่ที่สองนะคะ เขียนหมายเลขสองเอาไว้ให้ อังคารราชาโชคภพลาภะนะคะ โยกหน้าดาวเกตที่ภพสุภะก็ได้สามเก้าลาภะสุภะนะคะ ส่งผลให้คุณใบชามีความสำเร็จและมีความเจริญ เพราะสามเก้าคือความเก่งกล้าสามารถ เป็นคนสู้ไม่ถอย และเป็นคนที่ ไม่รู้จักความพ่ายแพ้ค่ะต่อมานะคะเราดูดาวคู่ที่สามนะคะ ก็คือดาวศุกร์ได้เกษตรภพพันธุนะคะ ร่วมกับอาทิตย์เป็นนิจที่ภพพันธุหมายถึงหนึ่งหกภพพันธุได้คู่สมพลนะคะ เจ้าชะตาจึงมีพื้นฐานครอบครัวที่มีความรับผิดชอบนะคะ ได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญที่อยู่ในครอบครัว และเป็นงานที่สร้างผลประโยชน์ได้จากหน้าที่ความรับผิดชอบนั้น ถ้าเราแปลความหมายพันธุไม่ใช่ทางบ้านนะคะ ไม่ใช่ญาติญาติเราแปลพันธุเป็นความพยายามก็ได้ หมายความว่าเจ้าชะตามีความพยายามขนขวาย ที่จะได้รับผิดชอบหน้าที่สำคัญและพยายามที่จะมีผลประโยชน์ร่วมด้วยกับหน้าที่การงานนั้นค่ะ คู่ต่อมาเป็นคู่ที่สี่นะคะ หมายความว่าเป็นคู่อ่าเราเขียนเลขสี่เอาไว้นะคะ เป็นดาวศุกร์ได้เกษตรภพพันธุนะคะ รวมราศีกับดาวพุธนะคะ ได้สี่หกภพพันธุเป็นคู่ธาตุน้ำ เจ้าชะตาจึงมีพื้นฐานครอบครัวที่มีความเยือกเย็น เป็นมิตรไมตรี และเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่ เราก็สังเกตว่าดาวที่ภพพันธุนะคะ หนึ่งกับสี่เนี่ยมาส่งเสริมดาวศุกร์ให้โดดเด่นขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าหนึ่งมาเป็นคู่สมพลกับศุกร์แล้วก็สี่มาเป็นคู่ธาตุกับศุกร์นะคะ ทำให้ดาวศุกร์นั้นดี แล้วก็เป็นพระเคราะห์องค์เกณฑ์ เจ้าชะตาจึงมีพื้นฐานครอบครัวที่มีเงินมีทองนะคะ มีบริวารแวดล้อมมาก มีญาติเยอะ ตามตำราว่าสุกระกินทางมหัทโนนั่นเองค่ะ
ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณใบชานะครับ คุณใบชานั้นส่งคำถามมาว่า การงานสานต่อธุรกิจเกี่ยวข้องกับครอบครัวดีไหมคะ หรือว่า จะกลับไปทำงานตามสายที่เรียนมาเหมือนเดิม จะรุ่งมากกว่าหรือเปล่า ก็สำหรับดวงนี้จะบอกว่าดีทั้งสองทางก็เป็นไปได้ และอันนี้ไม่ใช่การตอบแบบตีขุมด้วยมันมีเหตุผลของมัน เรามาดูกันทีละฝั่งกันแล้วกันว่าทำไมมันถึงดีทั้งสองทางค่อยๆว่ากัน ด้วยความที่การเรียนตามสายที่เรียนมาเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคลว่าอ๋อดวงบางคนเนี่ยเรียนแล้วได้เอาไปใช้ ดวงบางคนเนี่ยเรียนแล้วโอ้ต้องเปลี่ยนสายต้องไปทำอย่างอื่น หรือไม่ได้เรียนก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับดวงนี้ดาวที่ส่งผลถึงลัคนามากที่สุดคือพฤหัสที่เป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นเรียนอะไรก็รู้ลึกรู้จริง และเรียนรู้สิ่งนั้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการทำงานตามสายที่เรียนมามันก็ช่วยให้เรานั้นเติมเต็มความสุขในชีวิตมากกว่า เพราะเมื่อดาวที่ส่งผลถึงลัคนาเป็นพฤหัสแรงสุด สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือการได้รู้ การทำเป็น นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว อันนี้ก็ตอบในแง่หนึ่ง เพราะว่าดวงนี้คงจะไม่หมดหนทางในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าได้เลือกทำในสิ่งที่มีความสุข มันก็คงดีใช่ไหม แต่ในอีกแง่หนึ่ง การสานต่อธุรกิจของที่บ้าน เรื่องที่บ้านก็ต้องดูภพพันธุเป็นหลัก ภพพันธุเป็นอาทิตย์พุธศุกร์หนึ่งสี่หก แถมเป็นเกณฑ์ของราศีกรกฎด้วย เพราะฉะนั้นความสูงส่งของเราขึ้นอยู่กับการใช้ดาวในเกณฑ์มากน้อยขนาดไหน ถ้าหากว่าเราไปเกี่ยวข้องกับที่บ้าน มันก็จะถือว่าเป็นทางลัดไปสู่ความสำเร็จแน่นอน แต่แน่นอนว่าความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้า เราแค่เลือกว่ามันเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเท่านั้นเอง ภพพันธุก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องทางบ้านอย่างเดียว แปลว่าความพยายามสิ่งที่ขวนขวายหามาก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้จะเห็นผลน้อยกว่า แต่ก็เป็นการใช้ดาวเกณฑ์เหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นการไปกับที่บ้านเนี่ยเปรียบเสมือนทางลัด การไปด้วยตัวเองก็เปรียบเสมือนทางตรง แต่ก็แลกมากับการที่ว่าเรามีดาวอยู่ที่ลัคนา นั่นแปลว่ายังไงซะนิสัยใจคอของดวงนี้ก็จะตามใจตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นทีมงานได้อธิบายถึงข้อดีข้อเสียต่างๆไว้แล้วนะครับ แต่ก็คงพูดว่าเราพูดถึงข้อเสียน้อยเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีด้วย มันจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่เราน่าจะรับตัวเองได้อยู่แล้ว เช่น มีศูนย์เจ็ดอยู่ในภพอริมฤตยูเสาร์ที่แปลว่าอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ไม่ใช่เรื่องที่ถามด้วย เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยถ้าหากว่าสิ่งที่โฟกัสเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับการงานในตอนนี้ก็เรียกได้แต่ว่ามีแต่เรื่องดีๆ อยู่ที่เราจะเลือกว่าเรื่องดีนั้นจะมาช้าหรือมาเร็วให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็ขอฝากคุณใบชาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนๆรายการของเรา รายการตอบคำถามจากดวงดาว วันนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และหวังว่ารายการของเรา จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ที่ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากมีข้อติชมหรือแนะนำใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ